ขอเลขค่ะ
ยังไงคะเห็น
ขอเลขกับต้นมะ
อะไรที่ ต้นอะไรนะ
ต้นมะขามเทศ
มะขามเทศ
อืม
ใช่
เดินไปคนเดียวไปขอคนเดียวเลย
ค่ะ ขอคนเดียวนี่แหละ
ค่ะ
เขาเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ
ก็เห็นตัวนี้นี่แหละ เห็นเลขแปดก่อน
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับขอนำท่านสู่ช่องรอยซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกมันนี้แอดได้มาพบแม่ร่างวรรณ ทราบข่าวว่าเพิ่นมีทีเด็ดไปขอ โชคจากต้นมะขามเทศคู่ เพื่อสินำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดวันที่ สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนรับปีใหม่กันเนาะมาหอดมาถึง แล้วก็ไปพบไปพ้อแม่ร่างวรรณเลยหากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว เอฟ ซี เข้ามาแล้ว คนอะไรคนละแชร์เนาะคนอะไรคนละแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำงานมาหอดมาถึงแล้วไปพบแม่ร่างวรรณเลย ไปเลยครับ
เมื่อกี้ไปไหนมาคะแม่ร่างวรรณ
ไปขอเลขกับต้นมะขามเทศ สองต้นด้านหลัง มีต้นมะขามเทศอยู่
ค่ะ
ขอตอนแรกเห็นเลขแปดตัวเดียว เลขอื่นไม่เห็น ขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกว่าอย่าให้หนูลำบากจริงเหมือนต้นนั้นเลย สงสารหนูเถอะขอเถอะให้หนูเถอะ เข้าไม่เข้ายังไงอีกเรื่องหนึ่งแต่หนูขอ หนูมาด้วยจิตศรัทธาแม่มะขามเทศให้หนูเถอะ หนูก็กล่อมเขาประมาณสิบยี่สิบนาทีแหละเกือบหน้ามืดเลยเด้อ เลขมันขึ้นมามีเลขแปดก่อน แล้วมีเลขสอง แล้วก็มีเลขห้าตามมา แล้วพอทีนี้เลขสองมันตลบขึ้นมาอย่างนี้กลายเป็นเลขหก หนูก็เลยเขียนมาให้ พวกคุณได้ดู
เขียนมาให้สองชุด
สองชุด แต่ขอเขาด้วยน้ำสองขวดหมดน้ำไปสองขวดเมื่อกี้
อืม
ค่าเวลาไม่รู้จะทำอะไร
เอฟ ซีแปดสองห้า
ขอแล้วขออีก
แปดสองหกในรางวัล
ถ้าเลขนี้เข้าเราจะดีใจมาก
ส่งท้ายปีนะคะวัน
เออ
ไป
ที่สองมกราหกแปด
เพราะว่าหนูบอกว่า เลขสองวันเกิดหนูด้วย
นะคะเอฟซี
หนูขอเถอะ
อืม
ติดตามในรางวัลนะคะ
วันที่สองมกราคมนี้วันเกิดหนูวัน หนูวันขอ
อืม
แรง เกือบหูดับดับไหมเกือบหูดับหูเกือบดับน่ะตับไม่ไหมหรอกแต่หูน่ะเกือบดับเลย
อืม คิดยังไงถึงได้ไปคนเดียวเมื่อกี้
ก็ เคยขอไงเคยขอกับต้นมะเคยขอกับอะไรงี้แล้วมันได้ไง
เคยขอ พวกต้นไม้
ก็ไม่รู้จะไปขอตรงไหนเนาะมองมองไปมองมามีต้นมะขามเทศว่าจะไปตั้งแต่รอบแรกแล้วพอดีแม่ไปเรียกให้เอาของให้แกหาของไม่เจอรอบนี้ก็เลยไป อืม
ไปแล้วก็เห็นเลขเนี้ย
ได้เลขนี้ ใช่ เลขแปดมันเห็นชัดมากเลยแต่เลขสองกับเลขหกมันตีลังกากันอยู่
อืม อืม
เลขแปดเลขสามเลขห้าเลขตัวเดียวกันหนูก็เลยเดามันก็เลยออกมาเป็นเลขพวกนี้
อืม
มีเดาด้วยนะ บอกตรงๆเลยว่าหนูหนูเดาเอา
เป็น เป็นเลขสองชุด
ใช่มันได้มาพวกนี้
เป็นเป็น
มันซ้ำกันอย่างนี้
หืม ไปเดินไปคนเดียวเห็นเดินไปคนเดียวกลับมาก็หอบมาเลย
ใช่ใช่ใช่ เดินไป
หอบมาแล้วก็บอกว่าไป
ไปนั่งไปนั่งขัดสมาธิขอเขา
อืม
เคยขอแล้วได้ไง
ไปนั่งสมาธิขอ
คนเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วไงมันเหมือนทางตันแล้วไง
ขอเขา อืม
ก็เคยขอแล้วได้
ไปขอแล้วได้
ใช่
เลย พอได้แล้วก็เอานำมาให้นำมาฝากเนาะ
เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกัน
เอาไปเป็นแนวทางไว้ก่อนเป็นตัวเลือกไว้ก่อน
เป็นแนวทางไว้ก่อน ไปด้วยน้ำสองขวดนี่แหละเมื่อกี้นี่
อืม
นู่นอยู่ฝั่งนั้น
อืม เพราะว่า แม่ร่างวรรณเคยขอนำพวก ต้นไม้นี่ต้นมะได้เนาะ
ได้
มะพร้าว
มะพร้าวเราก็เคยขอได้บ่อยๆ
อืม
มะขามเทศเราก็เคยขอเคยเข้าฝันเราได้บ่อยๆมะยมนี่เขาก็เคยให้เราบ่อยๆโดนคอมะยมไปเอามาตั้งแต่อยู่เฟซอยู่ในท้องก็ยังถูกเลย
อืม อืม
เคยได้บ่อยๆเดี๋ยวถ้าเลขมันเข้าเราค่อยไปขอบคุณเขาด้านหลังอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
เคยได้บ่อยๆอืม
มันไม่ไกลหรอก
แล้ว แล้วได้บนได้อะไรไว้ไหม
อืม
ไปไปขอบคุณ
ไม่ได้บน
เหรออ่า
ไม่ได้บนรอบนี้ไม่ได้บนเลย
อ่า
เดี๋ยวค่อยขอบคุณเขาเลขให้ได้เลขก่อน
ให้ได้เลยก่อน
เลขเข้าก่อนแล้วเราค่อยไปขอบคุณเขาทีหลัง
อ่าไปบอกกล่าวขอบคุณ
เพราะถ้าถ้าเราจะมันมีสองวิธีการไง
อืม
หนึ่งคือถ้าเราบนแล้วเราต้องตามไปแก้
อืม
อันนี้เราขอก่อนถ้าเขาให้เราปุ๊บแล้วเราค่อยสนองตอบกับเขา พอพอเลขมันเข้าก่อนเราค่อยไปขอบคุณเขาทีหลัง
ค่อยๆไปขอบคุณ
เอาอย่างนี้เลยง่ายดี
อ่า
มันไม่มีอะไรไปขอเขาไง
อืม
ขอทันคือน้ำสองขวด
อืมขอ
ก็เดินไปอย่างที่เห็นนี่แหละแล้วก็วิ่งกลับมานี่แหละ
อ่า
คนเดียว
เดินเดินไปคนเดียว
ก็เดินไปคนเดียวนี่แหละก็บอกว่าก็บอกว่าหนูมาคนเดียวคนอื่นยังไม่ว่าง
เห็นเดินไปอยู่ไหม อืม อ่า
ติดงานกันหมด หนูบอกเขาอย่างนี้
เดินไปคนเดียวไปขอคนเดียวเลย
ค่ะขอคนเดียวนี่แหละ
ค่ะ
อ่าเขาเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ
ก็เห็นตัวนี้นี่แหละ เห็นเลขแปดก่อน แล้วเห็นเลขสองเลขสองมันตีลังกาอยู่แล้วก็เห็นเลขห้า
อืม
ได้มาแบบนี้แหละสอง แปดห้านี่แหละ
แปดสองห้า
เออแปดสองห้านี่แหละไอ้เลขสามตัวนี้นี่แหละ
แปดสองหก อ่า
เออเลขมันก็ซ้ำกันเรียงซ้อนกันเลขแปดเลขแปดเลขสองเลขสองเลขห้าเลขหก สองชุดได้ตัวเลขมาสองชุด
อ่า
พอเป็นเป็นแนวทางวันที่สองมกรา มันเกิดหนูพอดี
วันที่สองมกรา
เลยไปขอเขาซะเลย
ไอ้ที่แวะไปเมื่อกี้ก็คือไปขอเลข
ขอเลขค่ะ
เป็นยังไงคะเห็นอะไรที่
ขอเลขกับต้นมะ
ต้นอะไรนะ
ต้นมะขามเทศ
มะขามเทศ
อืม
ใช่
คู่
คู่เลย
เห็นเป็นตัวเลขอยู่ในต้นไม้
เห็นเป็นตัวเลขขึ้นในต้นไม้เลยมีอยู่สองมีอยู่สองท่อนเลยแต่เลขสองกับเลขหกมันตลบกันตีลังกากันอยู่
คิดยังไงถึงไปคะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าเออเห็นเป็นต้นมะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะเนี่ยทางหนูตันแล้วหนูตันแล้วขอหนูสงสารหนูเถอะสงสารหนูเถอะ เอาหนูเอาความสงสารไปแลกกับเขามาอ่ะบอกตามตรงเลย
อืม
ถ้าเขาสงสารหนูก็ให้จริงๆมันอาจจะถูกจริงก็ได้ของมองไม่เห็น
ของมองไม่เห็นเนาะ
เออแต่หนูเชื่อนะ
คือนำนำไป นำไปพิจารณาเลยเนาะ
หนูเชื่อว่าเขาอาจจะให้หนูนะ
ครับ
หลังศาลปู่ตา
หลังศาลปู่ตาริมคลอง
ไม่แน่ เอฟ ซี ตรงนั้นอาจจะมีกระดูกผี
ริมแม่น้ำ เพราะตรงนี้แรง
ไหโบราณเหมือนตรงนี้หรือเปล่าเพราะบริเวณ
อืม
ขาออกในหนูหูดับเลยอย่างที่เห็นหนูบอกว่าพี่
นี้ก็มีเนาะ
ดีนะเขาไม่เหยียบหนูหูหนูดับหมดเลยหูหนูเออหมดเลยหนูรีบวิ่งออกมา
อืม มันเห็นไปคนเดียวอยู่ ถ้าเขาเหยียบเป็นยังไงเนาะนี่เนาะ
ขนลุกขนพอง โอ้ยเขาเหยียบหนูก็นอนตรงนี้นี่แหละหายาดมมาดมเลยเนี่ยในกระเป๋ามีแค่ยาดมลูกสาว
ไปคนเดียวด้วยน่ากลัวเนาะ
อืม
น่ากลัว
ก็ยังไปติดตามมาให้
ก็น่ากลัวก็ทำยังไงได้เราอยากได้
นะคะเอฟ
อืม
ซี
เลข
อืมไปไปหาตัวเลขเพื่อเพื่อเพื่อฝาก
หนูอยากได้เลขหาตัวเลข
เอฟ ซี เนาะ ฝากเอฟ
หาตัวเลขมาฝากไม่รู้ทำยังไงแล้ว
ซี อืม
เอฟ ซี นะคะไปขอต้นมะขามเทศ
คิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้ ทำได้เท่าไหนเอาเท่านั้นอะ
ต้นเลขจากต้นมะขามเทศคู่
แปดสองห้าแปดสองหก
มะขามเทศคู่
อืมแม่ร่างวรรณเดินไปคนเดียว
ไว้ถึงโชคนะคะเอฟ
ไปไปไปลุ้นเอาไปลุ้นเอา
ซี วันที่สองมกรานะคะ
ไปลุ้นเอาเนาะวันที่สองมกราเนาะ
ใครชอบเลขไหนก็ จับคู่เอาเลย
หกแปด
กับคู่
จับคู่เอาตามใจรัก
ตามใจรัก
อืมใครรักเลขไหนก็ลองเล่นดู
อืม
เก็บไว้พิจารณาฆ่าเวลาเล่นๆเพราะว่าเราแก้บนกันตรงนี้ใช้เวลานาน
อ่า
นาน
เก็บ
ถ้าเรามาร่วมกันตรงนี้นาน
เลยเลยเห็นต้นมะขามเทศ
ก็เลยไปขอเลยฆ่าเวลา
คู่ เลยเดินไปคนเดียวเลย
ใช่จ้ะ
อืมแต่ตัวเลขมันให้ก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
ใช่นี่แหละแต่แบบนี้แหละ
เสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้หมานมีเลขตัวอะไรนั่นนี่เนาะ
นี่แหละแปดสอง
แปดสองห้า
ห้าแปดสองหก
ก็ถ้าตัดเล่นก็ตัดแล้วแต่แต่ตัดนะเพราะมัน
อันนี้แล้วแต่ใจรัก อยากตัดตัดเลยเพราะว่าเป็นเลขสองชุด
ตัดเลย เป็นเลขสองชุดเป็นเลขสองชุดเท่านั้น
ใช่ค่ะ เลขสองชุด
ก็ไม่เยอะสองชุด
เอาไว้ลุ้นปีใหม่
เอาไว้รุ่นปีใหม่
ใช่เผื่อใครชอบ
เพื่อใครชอบใครเห็นแล้ว ชอบก็
เห็นแล้วชอบเห็นแล้วตรงกับที่เราอยากจะเล่น
ก็ อืม
ก็ตัดสินใจเล่นซะ
อืม ไม่ชอบก็ผ่านไป
เผื่อมัน ดูบอกว่าขอแบบเจ๋งเป้งเลยนะขอแบบเจ๋งเป้งเลยนะเจ๋งเป้งอยากได้แบบเป้งๆเลยอยากได้แบบ
อ่า
ใส่ปุ๊บปั๊บเลยนะ
อืม อืม
หนูเลยขอกับเขานี่ขอมาให้แล้วได้แบบนี้ด้วย
ได้แบบนี้
ใช่
แปดสองห้าแปดสองหก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้โชคให้หมานเนาะ
ไปไปลุ้นเอาไปลุ้นเอา
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
ขอให้ร่ำขอให้รวย
อืมตลอดปีตลอดไป
ไปลุ้นไปลุ้น
เนาะใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ขอให้รวยๆเลย
ขอให้รวยขอให้เฮง
ครับ สวัสดีครับ